ครับพ่อพี่น้องพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปู่แพกลางน้ำนะครับ หลังจากสึกมาวังสองมือขึ้นหลังนี่นะครับอ่าแอดก็พยายามตามหาให้พ่อพี่น้องอยู่มาพ่อแล้วนะครับมาพ่อเพิ่นอยู่พี่ละอยู่กลางไร่กลางนากลางสวนพี่ละเดี๋ยวสิพาเข้าไปเว้าสารทุกข์สุขดิบน้ำเพิ่นอ่าเพราะว่าอยู่แถวนี้มันก็บ่ใครมีสัญญาณนะครับพ่อพี่น้องเพราะว่าเบอร์โทรผมก็มีอยู่เวลาโทรมาหาเพิ่นบ่มีสัญญาณก็เลยบ่รู้ที่แน่ชัดว่าที่อยู่อยู่ไสอ่าเพิ่นได้อยู่ได้กินหยังเดี๋ยวสิพาเข้าไปถามแต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเบิ่งฝันดีมากๆนะครับหลังจากเพิ่นปล่อยสามตัวไปแล้วเนาะสามตัวสองหางสองตัวไปสองหางเพิ่นปล่อยไว้แล้วอ่าอยู่แพกลางน้ำนะครับบาดนี้เพิ่นสิกออกมามาอยู่นี่ ปู่แหงน้ำมากเข้าฝันมาเน้นย้ำคักเมื่อคืนนี่เพิ่นสิฝันว่าจังใดนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปล่าสุด สุดจะล่าล่าที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาเขามาเบิงว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังใดสู่เฮาฟังเพิ่นอยู่จังใดนะครับฝนตกฝนลงขนาดช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องครับเออพายุเข้าพายุนั่นอยู่ไสเนาะบัดนี้ปูสามตาปูแพกลางน้ำอยู่นี่บ่เนาะปู
อยู่อยู่
เนี่ย
โอ้นั่งอยู่นั่นตัวนั้น
กำลังสิ
โอ้นั่งอยู่นี่ตัวนี้
กำลังสิกินข้าว
เนี่ยสิกแล้วก็อยู่กดอยู่ตัวนี้
อยู่คือเก่า
โอ
กิน้ได้ทั้งหมดอ่ะ
ย สิกแล้วก็ยังทำตัวอยู่คือพระอยู่คือเก่า
แม่นพอจิตใจยังเป็นพระอยู่
โอ
เอ้อเปลี่ยนเปลี่ยนแตะผาออกซื่อ
ยเนาะ โอ้
ใจใจก็เป็นพระคือเก่าล่ะ
เอาเอา ยังปฏิบัติยังถือศีลอีหยังคือเก่าเนาะปูเนาะ
เออ แม่นคือเก่า
โอ้ขออนุญาตเข้าทั้งในได้อยู่นะปูนี่เนาะ
มามาได้อยู่
โอ้ย
เออกำลังกำลังว่าจะกินข้าวมาโลดกินให้ เอฟ ซี เห็นน้ำ
อืมฟืนไฟก็บ่มีบ่นี่ปู
แซ่บแซ่บบ่
ฟืนไฟฟงไฟฟ้าอีหยังก็บ่มีสัมพ่อแม่นโทรบ่ติดจักเทื่อ
บ่มีไฟฟ้าคือเก่า เออ เบิดแบตทั้งสองเครื่องโทรศัพท์ก็ได้
อืม
แบตเบิดตักตึบไปเลยผู้ใดโทร โทรบ่ติดก็อย่าว่าเด้อแบตเบิดบ่ได้เข้าในบ้าน
โอ้
เออ กำลังสิกินข้าว
เอา เนี่ย
เออมามา
อันนี้ก่อไฟ
เออ
ใส่ละแนวกินน่ะ
เอานี่ดิ กระเทียมกับบัน พริกผง
เอากินกระเทียมกับพริกผงรสบ่ปู
เออหวานหวาน
ป้านเอาแล้ว
<coughs> เนี่ย อืมหวานหวาน
ข้าวน้ำซ้ำปลามาหุงกินเองอยู่จังไดนี่บ่ข้าวมีซ้ำนี่บ่
อืมไปซื้อเมื่อวานนี่นี่นี่
โอ้ยน้าปูเอ้ย
กับเสื้อเพิ่นนั่นห่อละสิบบาทมานำเนี่ยกินข้าว
เอาคือบ่ ซื้อแนวเป็นตาแซ่บกว่านี้ปลาดุกปลาแดกอีหยังไว้แต่ซื้อมาอยู่มากินเป็นหยังคือบ่ซื้อมาเนี่ย
อืม เงินบ่พอ
เอา
อืม
กินข้าว
ลูกชาย
เลขงวดบางนึงถูกอยู่ดิปู
ลูกชายไปเฮ็ดงาน
โอ้ก็เลย
เออได้อั่นอยากได้มอไซค์บ่ก็ได้ปุ่มซื้อมอไซค์ซาเล้งให้ลูกไปเฮ็ดงาน
โอ้
เออ บอกแล้วเหลือพอได้ซื้อของกับนี่ล่ะมากินอยู่เนี่ย
กินกับหยังล่ะคะนี่
กับกระเทียมกับพริกผง
โอ
โอ้ยปูเอ้ย
แซ่บแซ่บ้หวานคือหยังนี่
อื
ห่วย
ม
เงิน
คันบักพริกหวานนี่ผมก็สิจักสิเฮ็ดจั่งใดได้เสียเคราะห์พู้นแหล้วเนาะ
อืม อันเงินเพิ่นก็ส่งเขาเจ้าวาดเบิด
เงินทองของขาว
อืม
เออเพิ่น
น่ะ ผมก็ว่าแม่นเลขปู่มันถูกอยู่งวดบางหนึ่งน่ะปู่สิพอมีเงินมีทองอยู่ติซั่นดอกพอสิได้อยู่ได้กินอยู่โอ้ยมาเห็นสภาพพี่น้องน้ำตาสิไหล
อืม บ่เด้ บ่เด้เขาทั้งพุ่นเบิดเขาทั้งพุ่นเบิดอืม
คนที่บอกเลขถูกอยู่พอส่ำนี้พี่น้องเอ้ยมันจะเหลือตนซาดแต่บัดนี้
อืม อืม
เนาะ
เขาทั้งพุ่นเบิดบ่ได้มาทั้งพี่เลย
เบิ่งดู อืม
อืมเขาบ่นั่นหน่อยเพิ่นก็แห่มาแค่สองพันหนึ่ง
โอ้ เลขถือวังหนึ่งปู่เพิ่นให้มาสองพัน
เมื่อ
โอ้
กับ เอฟ ซี ส่งมาให้เท่านั้นละได้น่ะ
ผมก็เบิดคำสิเว้าเนาะจักสิว่าจังได
นั่นละ อืม
อืมผมเบิ่งคลิปอยู่
แซ่บแซ่บเด้อเอฟซี
ก็สิแม่นเงินสองร้อยเขาฝากมาเมื่อวานนี่ที่
เออ
ไอ้
นั่นนั่นนั่นไปนะ
มีช่องที่มาไทยเพิ่นเอาให้สองร้อยก็พอได้ซื้อข้าวไว้บ่ปู่วะ
นั่นละ นั่นละ พอได้ซื้อเขาไว้
โอ้ยน้องปู่เอ้ย
ถุงจักบาทบุบ่เบิ่ง
เออเอา ตอนใดก็ยามาต่อเอางวดนี้คาเทียเฮาเข้าคาเทียมี
อืม
เอฟ ซี ผู้ใจบุญสุนทานเพิ่นส่งมาให้
ถุง ถุงละสามสิบห้า
อื
โอ้สองซื้อไว้สองถุงกับแปดร้อยแล้ว
ม
เจ็ดสิบ
เออทั้งพริกผงพริกหยังเนี่ยก็
เนี่ย อ่า
ก็สิพอดีเบิดตัวนั้นบัดนี้เนาะ
แม่นร้อยกว่าบาทแน่ก็เติมน้ำมันรถน้ำแน่เด้
อืมโอ้ยเนาะ
นะ นี่ละ อันนี้ก็ถุงละ จักบาทบ่ลืมแล้ว
ครับเอาเอาสั้นละปู่เอา
อืมอืมแซ่บแซ่บเด้อ
ไทยหนาได้อยู่เนาะบัญชีแล้วก็ได้เนาะปู่เนาะ
ได้ได้ท้ายรถเนี่ยแซ่บแซ่บอัน
อ่าขออนุญาตยังเอิ้นปู่คือเก่าเด้อมันติดปากปู่เด้อ
เออ อืมตามถนัดรถทิศ
ครับผม
ทิศเที่ยงจันทร์ก็ได้แล้วแต่ที่ถนัด
<laughs> ติดเสียงจันทร์ติ
กระเทียมก็บ่พริกผงเด้อผู้ใดบ่ร้องร้องเบิ่งแซ่บแซ่บหวานก็หวาน
เอาเอา เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีมามาเหลืออยู่เฮียนจักห่อสองห่อก็ฝากส่งไปรษณีย์มาให้ปู่แพร่กลางน้ำเนี่ยเด้อมีเกลือมีน้ำปลาเพิ่นก็เอาเบิดนั่นล่ะเพราะเพิ่นได้อยู่
อ่า
อ่า เพิ่น อ่าสึกมาแล้วเพิ่นก็ยังใช้ชีวิตอยู่แบบพระแบบเจ้าคือเก่าแต่ว่าก็อาจสิมีถือศีลหน่อยลงมาเหลือศีลห้า
ยำ
อ่าแต่ว่าก็ความปฏิบัติความที่อยู่อ่าในสถานที่แห่งนี้ก็อยู่โดยการถือศีลกินข้าวถือศีลกิน
น้ำ น้ำมันแรงก็บ่กินข้าวแรงคือเก่าก็
ยามมื้อแลงบ่กินข้าวบ่ปู่
บ่ คือเก่าถือแบบเก่า
อื
อืมกินแต่เช้ากับเที่ยง
ม โอ้ยดีละปู่เอ้ยดีแล้ว
บางทีกินแต่เช้าทีเดียวก็แล้วเลย
อ่าอนุโมทนาสาธุนำ
อืมคือกันอืม แล้วข้าวแรงนี่บ่กินคือเก่าหั่นล่ะ
เนาะ คลิปนี้สิบ่ได้ถามถึงว่ามีปัญหาอิหยังกันดอกจังไดดอก
อืม
อ่าคลิปนี้ก็เห็นเจ้านั่งกินข้าวจั่งซี้ละข้อยก็ตันอยู่หูคอนี่ข้อยเว้าบ่ออกดอก
เดี๋ยวเอา
คนที่บอกเลขถูกอยู่ในสภาพซ้ำนี่นี่เนาะโอ้ก็เบิดแนวสิเว้าคือกันปู่เอ้ย
อืม พอเอาคำนี้ก่อนจักสามคำก่อนเด้อ
อันใดล่ะ
สามคำนี้ล่ะได้สิเจ็บไปก่อน ไอ เอฟ ซี
ว่าเออกินข้าวกับกระเทียมกับพริกผงพี่น้องเอ้ย เอา
แซ่บแซ่บอืม
ผู้ใด ผู้ใดพอสิมี มามาจักห่อสองห่อก็ฝากใส่กล่องส่งมาให้ปู่แหน่เด้อ
หวานหวานเนี่ย
อืมมึงแน่เปียงกิน
อืม
<laughs> เอาปู่เอา
อืมเจ็บก่อน ไอ เอฟซี
เออ พอได้ซื้อกะเอ่อเกลือซื้อน้ำปลาก็ยังไคเด้จักสิว่าจังไดเนาะเบิดแนวสิเว้า อิ่มพอดีบ่ปู่นี่
ยุติสักวันบอก
ก็สิซ้ำนี่ก็สิแล้วเลยล่ะบัดนี้
บ่
ต่างก็มันก็เบิดมือแล้วแล้วแล้วมืออื่นพุ่นล่ะแม่น
เอาซ้ำนี่ อืมเออเอาเอาเอา
อืมซ้ำนี่ล่ะ อืม
บัดนี้ก็ว่าที่ขออนุญาตสัมภาษณ์จังหน่อยพอดีมีแบตอยู่หน่อยหนึงที่ผมโทรมาว่าติดว่าฝันดีแล้วนั่นละ
นั่นล่ะตัดตึ๊บไปเลยบาดเนี่ย
อันละ
เบิด
จะว่าเกือบมาบ่ฮอดก็ยังว่า โอ้ยังมีวาสนาอยู่ เอฟ ซี แฟนช่องก็ยังมี
อืม
วาสนาสิได้โชคได้ชัยนำกันอยู่ดอกงวดนี่ เนาะ
ยูทูบเบอร์ผู้ใดบ่เคยเข้ามาก็โทรหากันเอาเด้อกับยูทูบเบอร์น่ะผู้เพิ่นมีเบอร์
ครับผม
เออพ่ออันยังบุญ
บุญพารวยครับ
บุญพารวยแล้วก็
ครับ
น้องเบล แล้วก็พ่อเฮฮา
ครับ
ที่เพิ่นเคยมาว่านนี่เขาไป
ครับครับครับ
กับกาพารวยเขามาว่านเนี่ย
ครับ อืม ครับผม ครับผม
อืมโทรโทรหาเพิ่นเอา
ครับ
อืมถามเส้นทางมันก็ได้
ครับผม
อืม
เอาหลังจากบัดนี้ผมสิสัมภาษณ์ต่อเลยดิบัดนี้ปู่
เด้อ อืม
หลังจากที่เฮาปล่อยตัวเลขไปก็คือ เฮาปล่อยไปอยู่แพกลางน้ำน่ะเนาะ
แม่น
เฮาปล่อยเอาเขียนดูดิ
มีตัวอะไรคะห้าสี่สามบ่จ้ะปู่
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามมื้อแรกน่ะชุดมื้อแรกน่ะมื้อวันที่ยี่สิบสามห้าสี่สามกับหนึ่งห้า
ศูนย์ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม
ห้าสี่สามกับหนึ่งห้าซะก่อน
เออ
อ่า
เออ
อ่ามาเมื่อวันที่ยี่สิบ เจ็ดมาปล่อยอีกศูนย์หกสาม
อืม
กับหนึ่งห้าแต่ว่าปู
เออแม่นกับกับแปดสองอันนึงอ่ะ
แปดสองนะจ๊ะเนาะ
เออเออเออ
อ่ากับแปดสองปูก็ไม่ได้เน้นย้ำว่าตัวใดเป็นตัวหลอกตัวจริงดอก
อืม แม่น
อืมจังว่า
คือว่าเห็นได้จังซี่เบิดได้แดงคือกัน
ครับ โอ
นะจ้านี่สิไว้ถ้าอุ่นกินมื้ออื่น
้ โอ้ยเนาะประหยัดเอาปูมันยังบ่ขึ้นล่าเฮาก็กินไปเรื่อยๆนะ
ไว้ บ่ อันนี้ ห่อนึงสิได้อยู่สองมื้อ
ประหยัดเอาเนาะปูเนาะ
เออห่อนึงสิได้อยู่สองมื้อมื้อละครึ่งถุง
โอ้ยผมสิสัมภาษณ์บ่ต่อไปบ่ได้เดินี่ปูปูอย่าเว้าเลยเป็นตะเลียตนชาติให้
อืม เดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อ
เอากินน้ำซะก่อนปูกินน้ำซะก่อนเออ เอาเฮาบ่เว้าถึงสาเหตุว่าสาเหตุใดที่เพิ่นได้สึกออกมาดอก
อืม
ตรงนี้ก็ได้เฮาสิมาเว้าเรื่องความฝันเพิ่นโลดหลังจากที่อ่า สัมภาษณ์ช่องอื่นไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะมาตกเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันครับพ่อพี่น้องครับผมเมื่อวานนี่ให้สัมภาษณ์ อ่าหลายๆช่องไปก็ยังบ่ฝันแต่ว่าเมื่อคืนนี่มานี่ ปู่นำมาบ่ปู่บ่ ปู่
น้ำมาแล้วอด
ฤาษี
แล้วอดบ่ได้แล้วอีตุน
โอ้
น้ำมาเขาฝัน
เพิ่นนำมา
อืมเราเอาทนเอาแล้วลูกแล้วก็ได้ดีรอกท่านอืม
โอ้อดเอาทนเอาเดี๋ยวก็ได้ดีป้าดโต
<coughs> แม่น
เพิ่นมาว่าจังไดแหน่บัดนี้ปู่มาเน้นย้ำตัวเลขให้แบบลักษณะใด
ฝันคักอยู่ ก็ฝันเมื่อคืนนี่ก็ห่มเหลียงเออเฮ้อเก่าเด้น่ะ
เอ้า
อันนั้นน้องสูงน้องเสียนอนก็ได้
ฝันเมื่อคืนยังว่าเจ้าของเป็นพระอยู่คือเก่า
โอ้ยเหลียงเออเฮ้อเก่า
ฝันเห็นสภาพเจ้าของนั่งเป็นพระคือเก่า
ห่มเหลียงเออเฮ้อเก่า
ป้าดบ่เลขเข้าแล้วบ่ปู่เลขที่ปล่อยไปเนี่ยมันยังอันเก่าแหมมันยังยั่งอยู่แหม
เออ ผ้าสีกักสีแก่นขนุนไหม
โอ้
ขนาด บวชนี่เนาะยังสังฆาพาดเป็นพระคือเก่า
โอ
เออ ที่เป็นนุ่งสูงนุ่งเสียนุ่งหยังก็นุ่งลงไปทาทาแป้งมีผมหวีหวีลงไป
ครับ
ฝันก็เป็นห่มยังเออเฮ้อคือเก่าเออ
มันเป็นด้วยใจเป็นด้วยจิตคักๆเนาะจนฝันเป็นเป็นพระคือเก่าเนาะอืม
อืม คือเก่า ฝันพุ่มอยู่นี่ก็ดีดิ
ครับ
นั่งมาหาหลายเมื่อคืนนี่
ครับ
นั่งอ้อมเต็มเบิดเนี่ย
ภูมิก็ได้
แม่น
อืมเพิ่นสิมา อ่าย้ำตัวเลขเพิ่นสิมาชื่นชมยินดีว่าเลขงวดนี้มันสิเข้าแล้วบ่หรือจั่งใด
เพิ่นดีใจว่ามาอยู่นำ
โอ้ดีใจว่ามาอยู่นำ
อืมดีใจมาอยู่นำ อืม
โอ้ยเนาะเว้ามาขนคิงลุกยาบๆปู่เอ้ย บัดนี้เฮาสิมาตีใจความของฝันมื้อคืนนี้ละอ่าฝันส่ำนั้นบ่ฝันว่าเจ้าของยังเป็นพระอยู่ส่ำนั้นบ่
เป็นพระอยู่แล้วก็ โอ้ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งผู้เฒ่าผู้หนุ่มทั้งเด็กเล็กเล็กน้อย นั่งเป็นเตาเรียบเรียบร้อยคือยังนี่อยู่เนี่ย
ครับผม
เออคล้ายๆเป็นเมืองบางบทผู้นี้อยู่เนี่ย
บู๊ย
เออเบิ่งสังเกตแต่ต้นไม้มันเป็นป่าลงดิบเก่ามันต้นใด มีแต่ต้นไม้ใหญ่ต้นย่างก็มีอยู่นี่
โอ
เออต้น้แดงต้นเปียต้นให้ว่าสารพัดต้นนะอยู่เนี่ย
เป็นเมืองลับแล
คล้ายๆเมืองลับแลเลยอยู่เนี่ยในฝันน่ะ
อ๋อ ครับผม
อืม นั่งเคี่ยมขังเลยกับ
ครับผม
ผู้ฤาษีตาไฟ
อ
เออื
มแล้วเพิ่นมาวางใดแหน่ปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นวางใดแหน่ครับปู่
โอ้ยเพิ่นก็ว่าใหญ่เพิ่นจะให้ว่าวันเพิ่นจมเถอะ อืมแต่ว่าเพิ่นนี่ตนนี่ตนดีมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะ
อืม ครับผม
เออเพิ่นนี่ตนนี่ตนซาด อืม
บ่แม่นเพิ่นว่าจั่งใดเรื่องตัวเลขบ่จั่งซี้นะ
อดเอาทนเอาแล้ววัน ปู่กันนำ ห่วงลูกห่วงหลานปู่ปู่นำมาเบิ่งมาส่งแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดไหนปู่ก็บ่เปลี่ยนใจปู่สิมาอีกวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ
ครับผม โอ้วันที่สามสิบเอ็ดสิมาอีก
แม่นสิมาอีกสิมาหาอีก
สามสิบเอ็ดยามมื้อคืนนี่บ่รึยาม
ห้วย ก็สิบ่ยามมื้อเว้นคือเก่าตัว
โอ้
อืม
เพิ่นสิมาอีกเพิ่นสิมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งคือวันที่สามสิบเอ็ด
แม่นแต่ว่าเมื่อคืนนี่เรามาแล้วฝันเห็นแล้ว
ครับผม
ในในฝันดอกบ่แม่นนิมิตบ่อีหยังเด้อ
ครับผม
อืมคืออั่นผมเสียงคือออกแปลนละนั่งสมาธิเขาซ่าหยังบ่เป็นน้ำบานน้ำเมี่ยงเขาดอกนั่งก็นั่งงงๆงากๆไปจังซี่ล่ะ
ครับ อืม เพิ่นบอกว่านั่นบ่บัดนี้เพิ่นบอกว่าตัวเลขนี่เป็นตาเข้าตัวใดเป็นตาเน้นตัวใดเป็นตาขึ้นตาลงอิหยังบ่ปู่
อืม ได้แล้วล่ะลูกว่าท่าน
อ๋อได้แล้ว
เออได้แล้วยังได้ก็มันทุกคน
ปาติโธ
อืมได้แล้ว
บ่
ได้แล้ว
เดี๋ยวสามสิบเอ็ดปูชิมันเห็นอีกเอาให้คักๆแม่น
มาเน้นย้ำเอาคักๆโลดติ บู๊ยเนาะ
ถามมาเลขสิเปลี่ยนแปลงบ่ปู เราก็อมยิ้มซื่อ
บ่
อืม
ยิ้ม
นั่งยิ้มมุยๆอยู่ซื่อนี่
บ่ปากเออ
โอ้ยแปลว่าเลขเข้าแล้ว
ปู เลขที่มีเปลี่ยนแปลงบ่ให้มาคือหลายหางแต่ เอฟ ซี เพิ่นก็งงเบิดประเทศเรานี่ว่าท่านดอก
อืม ครับผม
บ่ปากยิ้มซื่อ
โอ้
จะคู่กับวันที่สามสิบเอ็ดก่อนเท่านั้นเท่านั้นซื่อๆ
ครับผม ครับผม ว่ามันสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนน่ะวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นสิไปปู่ภูเขาควายสิไปตามให้อีกทีหนึ่ง
แม่น แม่น อืม เออเออ มาอีกทีนึง
โอ้
เราก็ย่านคือกัน
ครับ
ย่านหยังย่านเอาเลขเราไปปล่อยแล้วอ้างว่าของเจ้าของ
โอ้จังซั่นก็มีบ่เดี๋ยวนี้
คืองวดแล้วมาแม่นเราเราหูเราให้หูดี
โอ้ย โตๆๆๆมันมีเอาเลขไอ้ปู่ไปปล่อยแล้วอ้างไว้ของเจ้าของนี่มันมีตัวนี้เนาะ
เออ แม่น แม่นต้องงวดนี้คือกันนี่ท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 ี่ปล่อยไปนี่
ครับ
เนี่ยห้า
เอาไปปล่อยแล้วบ่บัดนี้
ห้าสี่สามหกศูนย์สามยังไปสับเอามาสับกันซื้อหาว่าเลขกันผู้ใจดีผู้เด้
ว่า
ให้ไม่ปล่อยให้น่ะ
บ่
แอบอ้างขึ้นมาเลยเนี่ยเอาอยู่นี่ไปปล่อยเดียวเนี่ยเออแพ้กลางน้ำอ่ะเอาอยู่นี่ไปปล่อยเดียวเนี่ยเนี่ย
<laughs> เออเอาๆๆๆ ครับ
เบิ้งติดตามคลิปอยู่เมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าแบดเบิดอ่ะ
อืม
อืม เออเอาๆๆ
เออเนี่ยเนี่ยเอาไปสับกันซื้อเลยน่ะ
โอ
มาผู้ใหญ่ใจดีผู้เด้ปล่อยให้น่ะ
้ บ่เออ <laughs>
เอ อแอบอ้างแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไร
เออๆ
คิดว่าบ่ติดตามเข้าสันติ
<laughs> โอ้ยเป็นหลายอย่างหลายแนวเนาะ
เออเอาไปสับกันซื้อเด้ออยู่อัน
เออ
เอฟ ซี
ว่า
เออเอาของปู่ฤาษีตาไฟเราไปปล่อยอยู่แอบอ้างเลยเนี่ยว่าผู้ใหญ่ใจดีให้ปล่อยให้น่ะ
เออ เออๆๆๆ อืม
เออเบิ่งดูความหากินน่ะหาอยู่หากินน่ะ
จักจักผู้ใหญ่ใจดีมาไส
จากมาแต่ไสเออ
เอาวันสูตรเพิ่นได้ตัวนั้นคือกันมาตรงกันบ่พ่อ
บ่ บ่เบิ่งคักแล้ว
บ่
เอาอยู่นี่ล่ะไปปล่อยอ่ะ
อืม เออๆๆ
เออ
เอาหกตัวนี้ไปสับกันติ
เออซับกันถ้าซ้ำนี่ก็แช่ซ้ำนี่แล้ว
อืม
เออ
เอาๆคันจั่งใดก็
รอ
อ่าก็รอวันที่สามสิบเอ็ดเนาะปู่เนาะ
ยืมเนี่ยอันนั้นน่ะ
อืมสิวงให้เลยบ่เดี๋ยวนี้
อยู่วงไหนบ่ปูนั่น
วงให้เลย
เอ้าก็แปลว่าปู่มาให้วงอยู่ตัวซั่นเมื่อคืนนี่
แม่น
อืม
อ้าวที่เด็ดล่ะพี่น้องครับผมที่เด็ดล่ะบาดนี้อา
อ๋อ
เอาวงมาปู่วงมา
เอาปู่บอกว่าลูกจะกี่สับหลอกบ่หลอกเด้อเอาของปู่ไปลงอีกตัวหนึงแล้วบอกนี่นังสี่อย่างเดียวเท่านั้นพอ
บ่
อืมมีของปูพร้อม
เออ
โอ้ของปู่เอาของปู่ไปลงนำอีกตัวหนึ่งแหน่
เออปู่ปู่ฤาษีตาไฟเด้อบ่แม่นทิศเส้นจานสามตาเด้อ
เออ
เออ
โอ้อันนี้ก็เป็นของปู
ฝันปู่ฤาษีตาไฟให้ลงอีกตัวหนึง
ครับผม
เอาปันคักๆเลยลูกท่านว่า
อื
เออ
ม
เออเจ้ากี่สับข้าวหลอกบ่หลอกไม่รู้ลูกเอามันเจ้าก็ท่านว่า
ดึกมันลงไป
เออแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดปู่สิมาไหมเออ
อืมเอาๆๆๆโอ้จะแม่นดีคักบาดนี้
อ๋อปูเราเขียนให้ได้ได้บ่
อ้าวปู่เขียนปู่มานั่นให้แล้ว เอาอีกหางหนึ่ง
อืม
ศูนย์
บาดนี้เป็นจั่งซี้บัดนี้ผู้ใหญ่ใจดีสิบ่จัดอีกบ่น้อบาดนี้
แดงจึงครึงเลย
พี่น้องครับผมอ้าวมีเพิ่มขึ้นมาเอาอีกจักหางแหน่ว่าซั่นปู่ฤาษีตาไฟว่า
เออ เออ
ขออีกจักหางแหน่เถาะ
จึงได้ปู่ก็ปู่ก็เครียดอะไรว่าท่านเอาไปลงไปอีกลูกท่าน
จังว่า ครับ เอาลงไปอีก
เออผู้ใดบุญวาสนาหลายนี่รวย
ครับ
เออผู้ใดบุญวาสนาหน่อยนี่ กัดได้หน่อยลงมาผู้ใดบ่เจ็บบ่ยังทะเลอย่าให้มันถึกแล้วว่า
ครับผม โอ
เออผู้ใด้ฉี่โกงตัวแหลอย่าให้มันถึก
เออผู้ใดขี่สอต่อแล้วโอ
เออให้มันจิบหายไว้วอดไปเลยซั่นละว่าน่ะเราศูนย์แข้งมันจะบ่บ่ต้องตัดเด้อคำนี่
้ครับผม
จ้ะ
ครับผม
เออบ่ต้องตัดออกคำนี่
บ่ต้องตัดบ่ เอ้าบ่ตัดก็บ่ตัดตั่ว
เออฉี่สอตอแหลฉี่โกงซุ้มใดฉี่โกงฉี่สอตอแหล
อา
ให้มันจิบหายไว้วอดเบิดตระกูลมันโลดระวังสิ
เอาจั่งซั้น
เออ
อืม
เราศูนย์คักปานนั้นล่ะ
บ่
เออบ่ต้องตัดเด้อบ่ต้องตัด
ฮ้วย บ่ต้องตัดบ่
เออบ่ต้องตัด
เออ เอา
เพราะออกจากปากเราบ่ออกจากทิศเสี่ยงจันทร์สามตา
ครับผม
อ
นี่
โอ้ เออ เอาเอา
ืม
เออ
เอาเอา
อืมเอาแล้วแต่บุญวาสนาเด้อบ่ต้องตัดดอก
ครับผม ครับโอ้ยนานฮอดวันที่สามสิบเอ็ดแท้น้อบัดนี้เนาะ
อืม เพราะว่าบ่ได้
มื้ออื่นมื้ออื่น
บ่ได้ห่มเหลืองแต่นุ่งเสียลายทหารอยู่
ครับผม
เออ
มื้ออื่นนัดกันจักโมงนี่ปู่
เออ เออ
มื้ออื่นเรานัดกันจักโมง
เอามื้อนี้วันที่อะไรแล้ว
สามสิบแล้วค่ะ
เอาปานนั้นล่ะบ่
สามสิบดิ
จ้ามื้ออื่นสาม
นัดเออ
ห่วยแม่นบ่แม่
เอ็ด แม่น
ครับ
แม่นตัว
จ้า
ห่วย
มื้ออื่นสามเอ็ด
บ่ตัวที่
พรุ่ง พรุ่ง
บ่
สามสิบเอ็ด
นี้สามเอ็ด
ครับ
มื้ออื่นน่ะหมดมื้อเลยมื้ออื่น
เรานัดกันจักโมงบัดนี้มื้ออื่น
เอามื้อนี้สามสิบ
จ้ามื้ออื่น
แม่น
ครับ
มื้อสามสิบเอ็ดมื้อวันที่สามสิบสองตอนนี้
สามเอ็ด วัน
แม่น
สามสิบสอง
ที่หนึ่งเลขออก
วันที่หนึ่งบ่
อืม มันงวดนี้ออกวันที่สามสิบสองงวดนี้
บ่
ออกสามสอง
โอ้
อืม
มันมีแค่สามสิบเดือนเนาะว่ามันสามสิบ
จ้า
อืม
สองที่สนุกบ่บ่มีเนาะบ่ได้เนาะ
ปู่ก็อารมณ์ดีเดะเดี๋ยวนี้
อืม
เออ
ปู่ก็ได้
โอ้ย
อ่า แม่นสิอยู่ในคราบพระหรือว่าในคราบโยม
อืม นะ อืม
ก็ยังถือว่า อ่า เป็นคนอารมณ์ดีคือเก่าครับพี่น้องครับ
ก็เป็นคนจังซี่ เปลี่ยนแปลงบ่ได้แล้ว
ครับ
จ้า
เปลี่ยนแปลงได้มือเดียว
มื้อ
กุศลธรรมะอกุศลธรรมะพยกตาธรรมะพลมือเปลี่ยนแปลงได้อ่ะ
โอ้อืม
เอาปู่บอกเอฟ
โอ้มื้อเปลี่ยนเลย
ซีเฮาแน่มื้อ
เออ
เอ้า
อื่นมื้ออื่นให้รอจักโมงจ้า
มือเอื้อนนี่ก็ไว้เราสิมาตอนไหนน้อยเอาจังได๋น้อยบาดนี่
คือเอา
ฝนสิตกบ่ตกเราสิมาตอนไหนเนี่ยปัญหามันน่ะ
อืม
โอ้ ก็สิได้มาท่ามาจุ้มอยู่พี้ตั่วซั้น
เอา เอาสิรถคันฝนบ่ตกอีหลีก็มามาแต่แปดโมงรถไป
โอ้ถ้า
มาแปดโมง
เออเออเออ
มาฮอดก็สิไปเอิ้นเพิ่นโลด โทรศัพท์เอิ้นเพิ่นโลด เอิ้นปู่
เออ อันนั้นนั่นยูทูบเบอร์ช่องไหนก็ดังที่ติดตามกันอยู่น่ะ
ครับ
เอออันไหนกำทูบมานำแน่
โอ้ถูก
สี่สิบเก้าดอกก็เก่าละ
โอ้ สี่สิบ
สี่สิบเก้า
เออเออกับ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 เทียนเหลี่ยมบานละ
เก้ากำธูปมานำอ้าว ครับผมครับ
เออ อันจะเจอมาแต่สองเหลี่ยมพอได้จุดแล้วล่ะก็มาเพียไว้ใต้น้ำเนี่ยมันมีไฟฟ้า
อ๋อ รับรับทราบ รับทราบ
โอ้
อืม
อ้าวขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
จ้า
ครับผม
เออสำหรับทูบกับเทียนก็ได้
มื้ออื่นมื้ออื่นถ้าฝนบ่
อืม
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 ตกก็คือแปดโมงเนาะจ้ะเนาะ
บ่บ่
แม่น
บ่
อืม
เอาสิสะปูผู้ใดมาก่อนให้ก่อนซะ
อืม
เอาสั้นบ่
แม่นผู้ทางเทียนมาแล้วโดนโพดมันก็ตาโดนโพดนะ
เออถ้าโดนเนาะ
จ้า
เอาจั่งซั้นบ่
เออ
เดี๋ยวกลับไปเอาบ่อนนอนก่อนเด้อซั้น
เออ แปดโมงเด้อ
แปดโมงเช้า
เอานอนได้เดี๋ยวนี้นอนได้บ่ได้ผมป่าเลี้ยงนอนได้นอนแต่ก็นอนได้เลี้ยงได้อันว่าย่านฝนตกอ่ะเออเออ
เอาเต็นท์มากางนอนนี่รถบ่ เอา
คันผู้ใดมาก่อนใดก่อนสิมานอนพี่สนิทกันว่าท่านสิมาส่วนบุญพารวยมาแต่ตีห้าตีสามตีสี่
นอนแต่ว่าห้ามห้าม ห้าม ห้ามนอนน้ำเด็ดขาดเด้อบ่ไว้ใจเจ้าของ
โอ้
เออนอนไผนอนมันได้อยู่
ย
ปู่เลาตลก
อ้าว
เว้าเว้าได้หรอกนุ่งเสียแล้วเออ
ครับผมเอาชัดชัดเจนในส่วนของตัวเลขของปู่แพกลางน้ำหรือปู่สามตานั่นเองครับ
บ่น่าเกลียดพร้อม เออเออ เออ อืม
สำหรับงวดนี้ก็อ่าความฝันที่เพิ่มเติมที่เพิ่นอ่าเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้ก็สิเพิ่มเข้ามาศูนย์ห้าศูนย์ครับ
เออ
เบียเป็นปู่จากอ่าทั้งภูเขาควายเพิ่นมาบอกว่าเอาลงอีกจักโตเบิ่งดูมันยังบ่ทันเต็มรถปิกอัพดอกลูกเอ้ยว่าซั่นจัดไป
เออ แม่น
ครับผมมาอีกศูนย์ห้าศูนย์ครับพี่น้องครับ ทีมไทยนี่ก็ฝากฮอดพ่อพี่น้องเด้อผู้ใดอ่าข้าวสารอาหารแห้งอ่าอยากร่วมบุญร่วมกุศลกับปู่แพกลางน้ำปู่สามตาที่เพิ่นสึกออกมาแล้วเพิ่นมาอยู่นี่เนาะผู้ใดมีของอยากส่งส่งผ่านแอดมินได้เด้อครับผมส่งผ่านมาเราจะมามอบให้อาจังไดก็ให้พ่อพี่น้องโชคดี มีชัยมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกับ ปู่แพกลางน้ำสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนี่เด้อครับผมเอาจังไดคลิปนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ขอบคุณปู่หลายๆเด้อปู่ครับผม
อ่าสาธุสาธุรับให้รวยกันทุกคน